สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะพาไปเที่ยว บ้านภูเขาค่ะ แค่นี้เหรอ
มีใครไปบ้างคะ
มีท่านางกับแม่น้ำแล้วก็มีน้องดาค่ะ
แล้วพี่ชาไปไหนคะทำไมไม่มาด้วย
พี่ชาเขาไปทัศนศึกษา
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลย
แต่ทำไมน้องดาหนาวมีอ่ะน้องดาหนาวมี
หนาว
แม่น้ำ
หนาวมากเลย
เป็นไง
หนาวจังเลย
ถ้าหนาวมันจะ พอน้องดาลงพอน้องดาอาบน้ำเสร็จแล้วน้องดาอยู่ที่ห้องแกน้องดาก็จะฟังกระดิก
ฟันกระดิกเหรอ
ฟังกระดิกแปลว่าน้องดาหนาวไง
อ๋อเหรอลูกโอเค
เขาบอกว่ากินผักได้ที่โม้อ่ะที่โม้
เข้าไปเลยตรงเข้าไปเลย
ไหนไม่เห็นจะมี
มีสิตรงเข้าไป
ไม่เอาอะไรเหยียบ
เดินระวังนะเหยียบหญ้าได้ลูก นนไปดูหน้าบ้านก่อนไหม
โอ้ไปเลย มาค่อยๆขึ้นมาแล้วลูกกลับปะ
ที่ตรงไหน เหมือนว่าเป็นหลัก เก่งแล้ว เห็นข้างบันไดมาแล้ว เราสามารถมาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะตรงเนี้ย
ได้ เดี๋ยวเราไปดูบ้านกันก่อนค่ะลูก
อะไรเนี่ยของใคร มีชิงช้าให้เราเล่นด้วย
ใช่ หนูจะนั่งเหรอ เพราะนนท์ลูกจะนั่งชิงช้า
ตัดซอย โอ้ไป โอ้ไป
ดามองกล้องหน่อย เอ้ย สนุก มองกล้องเร็ว
โอ้ไป ไปดูไอ้เต็นท์กระโจมนั่นสิ รามา
แต่น้องดาอยากปีนขึ้นไปข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวไปลูกไปดูบ้านพักก่อนลูก
ที่นั่งนี้เลย ถ้างั้นตรงนี้ก็มีที่นั่งนะ ตรงนี้ก็มีตรงนู้นตรงนี้ก็มี
มาลงเร็ว อันนี้เดี๋ยวแต่
นนท์จับลูกหน่อย
ไม่ทางใด ตรงนี้เหรอเราจะตามตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ไปถาม
เราจะไปตามตรงนี้ใช่ไหม มา
ไปลานกลางเต็นท์ดิปะ ยังไม่แน่ใจลูกปะ
มานี่มานี่ลง
ทางลงอยู่ตรงนู้นปะ
ทางไหนน้องดางงไปบอกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันมีทางนี้ลง ครับครับ
ว่าจะเอาขนมไปแช่ตู้เย็นก่อนนะ แช่น้ำ เอาให้หมดเลยนะเนี่ย
ได้เลยค่ะ
สวยงามแน่นอนเลย เคยเหยียบมาใช่ไหม จะเต็มสาวสาวไปนะห้ามแฟนสาวนาย ตรงนี้มีพัดลมด้วยอะ
อืม
เร็งไหม
เสียงดังอยู่คนเดียวอ่ะ
มันจะประมาณถึงเอวหนูเลยเหรอ
ใช่
นี่ถึงนี่ถึงตรงพ่อ
ถึงพุงน้องดา
น่ะมันจะมีไอ้ที่อาบน้ำอยู่ตรงนั้น
อ่ะฮะ
พี่ก็เลยถามเลยข้างในตรงนั้นมันมีหรือเปล่าไอ้ตรงเนี้ยเล่นได้แน่ๆ มาไปมาไปมาหาพ่อ ไหนไหน
โอ้ยน้องดาชนะพ่อนนท์แพ้ อ้าวเลิกแล้วเหรอคะ ปิดประตูเหรอคะอายเหรอคะ
ไม่ได้
ก็สั่งไม้บอกแล้วว่ามังดำ ดำ
กลับดีกว่า
สั่งไม้บอกแล้ว
ว่า
อันนี้เขาเรียกว่าน้ำตก
เวลาลงนี่ป่ะ
<laughs> ใช่น้ำตกพ่อมั่ว
สกปรก
ปะ
เนี่ยมันสกปรกด้วย
เออ ป่ะน้องดาเดินตามไปดูปะ
ตรงนี้ก็ต้องก้มหัวนะ
อ่ะหลบแม่หลบละแม่หลบละ
เออไว้พ่อล้างตูดให้
ตรงนี้ไม่ ตรงนี้ใช่ไหมห้องพักอะ
ใช่
ตรงเนี้ย
ใช่ลูก
ตรงนี้มีกล้องหินเรียงซ้ายด้วย
เหรอ
ไม่เอาหรอกมันไม่หยุดเลยพอตรงนี้ก็มีดินมีแต่ดินมีแต่ทรายนั่นแหละ
เหรอ
ไม่มีคลองเลย ตรงนี้เฝ้าบ้านให้หน่อยนะ
มานั่งนี่มานั่งนี่
ถ้าลงตรงนี้ รอข้างนอกนะ
เดี๋ยวยุงก็เข้าไปหาเธอ
ถ้าลงตรงนี้เฝ้าบ้าน ข้างนอกให้น้องดาหน่อยได้เดี๋ยวน้องดาจะนอนกับแม่น้ำ
อ้าวพ่อนอนไหนอ่ะ
นอนข้างนอกนะ
เออฉันล็อกเลยนะฉันก็ล็อกข้างนอกเธอออกไม่ได้นะ โอเคป่ะ
ไม่ต้องล็อกหรอก
มานั่งนี่มา
ไม่ต้องล็อก
มานั่งนี่มามานั่งนี่มา
ถ้ามีโจรจะเข้ามาเราก็ต้องล็อกเลยเนี่ยคุณตา
จ้าจ้า อ่ะโอเคโอเค
ตารีบนะ ใครเข้ามาข้างในไม่ฟังหรอก
แล้วดามานั่งกับแม่ก่อนสิมานั่งครับ
ถ้าประตูล็อกอยู่ก็ไขคุณตาตรงนี้นะ
จ้ะ
ถ้ามีตรงจะเข้ามาล็อกประตูตรงนี้นะเข้าใจไหมพ่อหนุ่ม
เข้าใจน้องดาปิดประตูเดี๋ยวยุงเข้าน้องดาจะออกหรือจะเข้า มาดิ เดี๋ยวแม่พาไปนั่งมาออกมาก่อนเร็วๆ
เดี๋ยวยุงเข้าลูกปิดประตู
แล้วก็จะฉีกแล้วก็จะฉีกคุณตาทำไมเนี่ย
เอามากุญแจมาให้แม่มา ไปให้พ่อพาไปนั่งชิงช้าไป
ยุงเข้า นี่มานั่งนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยนั่งนี่ช้า
มานั่งกับแม่ก่อน นี่มานั่งกินอมยิ้มหัวกะโหลกนี่
นี่อมยิ้มกะโหลกเออกินป่ะไม่กินฉันกินนะ
ล็อกประตูแล้วมันล็อกตรงไหนได้
เอามาให้พ่อทำให้ลูกมา ไหนใครจะนั่งเก้าอี้พ่ออุตส่าห์ไปหยิบให้เร็วๆ
ล็อกประตูแล้วเรียบร้อย
มานั่งเร็ว
ล็อกประตู
กลิ่นธรรมชาติโชยนะ
พี่ชาย แล้วดามานั่งลูก
เราใส่ได้ข้างเดียว เราจะเก็บ
นี่เอากินป่ะอมยิ้มอ่ะหรือให้พ่อกินแทน
ให้พ่อกินชา
<laughs>
แล้วก็มัน
เอออ่าโอ้ เก้าอี้เด็ก
น่ารักจังเลย
มาอีกไหมลูก
มาอีก
มาใครอ่ะ
น่าจะไปถามด่างเลย
มาใครอ่ะ มาคุยกันให้รู้เรื่องด้วย
มากับพ่อแม่กับพี่ชาไง
มาคุยกันให้รู้เรื่องเลย
พี่ชาก็เลยยังไม่เคยมาแต่น้องเราก็เลยจะชวนพี่ชา
เอาไป เรา
รักเรียบร้อย รักเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย รักเสร็จเรียบร้อย
เสียงดังจัง
ขอเอาคุณตาหน่อย
อยู่กับพ่อ
อ่ะมารักกันก่อนอ่ะ มาเด้
คุณตาของน้องดา
อืมอีกข้างหนึ่งอ่ะอีกข้างหนึ่งอ่ะ
เอาข้างเดียวก็พอแล้ว
อ้าวไม่ชื่นใจเลยข้างเดียวก็ไม่ชื่นใจเลยอ่ะแล้วอ่ะก้าวไป
อาจารย์ขอเล่นเกมหน่อย
โอ้ย มาเล่นข้างนอกได้เล่นได้แต่ต้องเล่นข้างนอก โอเคป่ะ
โอเค
โอเคนั่งประจำที่
ค่ะ ต้องประจำที่เหรอ
เออนั่งประจำที่เธอเนี่ย มา เกมอะไร
นี่อะไรเนี่ย
คลิปแม่
แม่ ทำไมเกมหนังมันเข้าไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงเลยรอก่อนเลย จะเข้าอย่างเดียว
มันเป็นอะไรเนี่ยเกมหนัง
อ่า
เฮ้เรียบร้อยมีแต่ความมาทรงแต่น้องดาเลยอ่ะ
เออ
ก็เขาวิ่งผิดเลยเฮ้ยน้องดากินไข่อะไร อ๋อน้องดากินอาหาร หัง มันชอบ
โอ้โหน้องดากินเยอะเลยน้องดาก็ตัวใหญ่เลยสิ แต่ทำไมตัวจริงไม่กินนมเลยเนี่ยเฮ้
เขาต้องกินอาหารตรงตัวเกมหนองกินอาหารไหม
เฮ้ แต่ตัวจริงไม่กินนมไม่กินข้าวเลยเนี่ย
มันคือเกมหนองกินอาหารไหมพ่อลองดูหรือเปล่าเนี่ย เรียกว่าสินค้าเสีย ตรงนู้นก็มีเหมือนกันสินค้าเสีย
อืม
น้องดาเดินตามพ่อไป เร็วเดี๋ยวหลงกับพ่อเร็วเดินตามพ่อเร็ว อืม
เราต้องแบนทางนี้ค่ะ
ไปสิปะ
แม่น้ำค่ะตัวเขียวๆนะทางเกีย
จ้ะ
มันมีดอกด้วยเนี่ย
อืม
เสียงหลังอักโตขึ้นแน่นอน แม่น้ำเอาทำไมแดงล่ะ ที่นั่งโค้กเลยน่ะ
ไปสิปะแค่นี้พอนะ พ่อมาแล้ว อยาก ลูกอยากนั่งเปลูกอยากนั่งเป
เราต้องนอนมาเบย
เออ ตกนะ
ไปกินข้าวกัน
เฮ้ย ก็ลงทางนู้นทำไม
เออพ่อนนท์ไม่รู้เลย
ลง
พ่อนนท์ลงผิด
ตรงนี้ต่างหาก
อ่ะไปเข้าไปลูก ไปเร็ว
น้องได้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เอาคุณ งับ อืม อ่ะกินเองนะระวังนี่นะกินเอง
เนี่ยตรงนี้ก็เป็นลูกปั้นตรงนี้ก็เป็นลูกปั้น
จ้ะ
ลูกปั้นสิงโต
จ้า
ตรงนี้เป็นรูปปั้นเทวดา
ลูกเทวดาด้วย มีรูปปั้นอะไรอีกคะ
ตรงนี้ก็เป็นกลางเป็นรูปปั้นเทวดาผู้ชายตรงนี้เป็นผู้หญิง
เลอ เลยลูกอือหือ
ตรงนี้ก็เหมือนกัน เขากำลังจะเสก
อือหือ
ให้ โชคดี
จ้านี่น้องดาวลงไปลูกซ้ายมือ
ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไปเล่นสไลเดอร์เห็นเพื่อนด้วย อ่ะเพื่อนหนูน่ะ
อ๋อตรงนี้เหรอ
หนูต้องค่อยๆเดินนะ
แต่เขาหรือปลาอะไรอ่ะ แต่ว่าอะไรที่ ต้องลงกัน
ไปเลยลูกป่ะ
ลงกันลงทางไหนไม่ได้อ่ะ ลงทางนี้ ไปหมดแล้ว อะไรอะไรอะไร ที่ตะกี้โทรศัพท์มาก็ไปไหม
พี่ก็บอก
ต่อแถว ต่อแถวขึ้นคนละฝั่ง เราจะขึ้นคนละฝั่ง ต่อแถว